แห่ส่องป้ายทะเบียนเจมส์เรืองศักดิ์ถอยรถหรูป้ายแดงคันใหญ่มากยาว 7 เมตร ทำเอาหลายคนแห่ซูมป้ายทะเบียนรถหรูของเจมส์เรืองศักดิ์ เมื่อล่าสุดเพิ่งถอยรถคันใหม่ป้ายแดงให้ครอบครัว ซึ่งเป็นรถในฝันของเจมส์ที่ตั้งใจซื้อมาขับให้คนในครอบครัวได้นั่งกันแบบสบายๆรถคันนี้ยังยาวถึง 7 เมตร ความสูง 3 เมตร และชื่อเจ้าของรถก็ยังยกให้เป็นของภรรยาด้วย ซึ่งเจมส์ ได้เขียนแคปชั่นไว้พร้อมทั้งโพสต์ภาพรถคันใหม่ไว้ด้วยว่า รถในฝัน โพสต์นี้ไม่ใช่โพสต์โชว์รถหรืออวดร่ำอวดรวยใดๆ แต่คือการบันทึกความทรงจำเล็กๆของผม วันที่ 17 เมษายน 2566 เวลา 9:59 น.ครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่มีความฝันอยากมีรถสปอร์ตรถซูเปอร์คาร์สักครั้งในชีวิต แต่พอวันที่ผมมีครอบครัวมีลูกหน้าตาของรถในฝันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้รถในฝันของผมคือ รถประจำตำแหน่ง ใช่ครับ ตำแหน่งคนขับรถ เพราะผมมีตำแหน่งเป็นคนขับรถให้ลูก ให้เมียและคุณพ่อแม่คุณพ่อตาแม่ยายนั่ง ผมมีความสุขที่สุดเลยครับ ที่ได้ขับให้ผู้คนเหล่านี้ได้นั่งสบายอย่างมีความสุขและปลอดภัยอยู่ภายในรถ วันนี้ผมก็ได้บันทึกอีกฝันเล็กๆของผมในการได้เจ้าคันนี้มาร่วมเดินทาง ซึ่งลักษณะพิเศษของมันคือ ความยาว 7 เมตร ความสูง 3 เมตร จุคนได้ทั้งสองครอบครัวได้อย่างสบายสบาย และยังมีที่เหลือเพียงพอให้เจ้าตัวเล็กคนใหม่ของผมในปีหน้าด้วย ว่าไปแล้วต่อให้มีน้องของเจ้าตัวเล็กอีก ก็ยังพอรับไหวนะ อี วันนี้บ้านชาวใต้ของเรามีความสุข และอิ่มอกอิ่มใจกันทั้งบ้านครับ ปลอทั้งนี้ทั้งนั้นเมียขอเล่มรถสีฟ้าที่มีชื่อเธอในนั้นเท่านั้น ไม่เอากระดาษถ่ายเอกสารนะ เพื่อเมียเฮียให้ได้เสมอจ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสปรินเทอร์